เก็บตกบันเทิงมาแล้วค่ะ เรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา มีเรื่องราวของเหล่าดาราเกิดขึ้น108,000เรื่องเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมนั้นตามไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ สัปดาห์นี้มีเรื่องราวแซ่บๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง เก็บตกบันเทิงก็เลยขอสรุปกันมาสั้นๆ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขนลุก ต้นหอมโดนทำของใส่ เจอเส้นผมอยู่ใต้โซฟา ร่ายยาวถึงคนทำ ทำเอาอึ้งกันไปตามๆกันเลยล่ะค่ะสำหรับดีเจสาวอารมณ์ดี ต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์กับประสบการณ์การชวนขนหัวลุกที่เพิ่งเจอมาหมาดๆล่าสุดต้นหอมศกุนตลาได้เผยถึงเรื่องราวที่เจอเส้นผมและสิ่งของคล้ายๆการทำของใส่ ถูกวางอยู่ใต้โซฟาที่ร้านธุรกิจบาร์โฮสของเธอนั่นเอง ในสาขาหนึ่งในเชียงใหม่ โดยต้นหอมเขียนแคปชั่นร่ายยาวไว้ว่า เกิดมาไม่เคยมีใครทำของใส่ เจออยู่ใต้โซฟาร้านบาร์โฮสของเรานั่นเอง ปูพงษ์สิทธิ์ได้เจอน้องโนราแล้ว เมรีเล่าโมเมนต์ระหว่างตากับหลาน เพิ่งจะออกมาลืมตาดูโลกได้ไม่นานสำหรับน้องโนรา ลูกสาวของเมรีคัมปี แต่กลับทำคุณแม่รักและหลงสุดๆ อีกทั้งยังมักมีคลิปวิดีโอมาอวดความน่ารักน่าชังให้เห็นอยู่บ่อยๆ อีกด้วย ล่าสุดเมรีก็ได้โพสต์คลิปขณะกำลังพูดคุยกับน้องโนรา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าหนูน้อยจะเข้าใจในการสื่อสารระหว่างคุณแม่ทำเอาคนดูนั้นยิ้มตามกันเป็นแถบๆเลยล่ะค่ะ งานนี้นอกจากยอดไลค์จะกระหน่ำรัวๆแล้ว แฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับเมรี ซึ่งหนึ่งในคำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือ คุณตาพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ได้เห็นน้องโนราแล้วหรือยัง ซึ่งเมรีก็ตอบกลับว่าเห็นแล้วค่ะ แต่ยังมีตึงๆใส่อยู่ งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างก็ให้กำลังใจกันเลยล่ะค่ะ มากันที่สาวเป้ย ตอบแล้วปมคืนดีหนิงปณิตา โมเมนต์นี้มีเมพิชญนาฏเป็นกาวใจ กลายเป็นประเด็นร้อนบนโซเชียลแทบจะในทันทีสำหรับการไลฟ์สดพูดคุยเมาท์มอยตามประสาเพื่อนสาว ระหว่างเป้ยปานวาดและเมพิชญนาฏทั้งนี้ก็เพราะบางช่วงบางตอนของไลฟ์ดังกล่าว ได้มีการพูดถึงเสียงเชียร์จากเหล่าแฟนคลับที่อยากจะเห็นภาพเป้ยปานวาดกับหนิงปณิตากลับมาคืนดีกันและใช้สถานะเพื่อนซี้อีกครั้ง ซึ่งเมพิชญนาฏในฐานะคนกลางก็ได้เผยว่าที่ผ่านมาตัวเองได้รับแรงกดดันจากเรื่องนี้มาโดยตลอดทำหน้าที่เป็นกาวใจ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ตำนานแก๊งสาวซี้แถมท้ายไลฟ์สาวเมย์ได้กล่าวว่าใครอยากให้พี่หนิงกับเป้ยคืนดีกัน กดไลค์กดแชร์เยอะๆ และขอหัวใจเยอะๆด้วยนะคะ ปิดท้ายกันด้วยสาวแมทภีรนีย์เปิดใจนาทีถูกขอแต่งงาน เผยเส้นทางรักกับเฟมภีมเดชเรื่องน่ารักมาก เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำหรับว่าที่เจ้าสาวคนสวยแมทภีรนีย์หลังเปิดตัวแฟนหนุ่มเฟมภีมเดชพร้อมกับซีนหวานการขอแต่งงานจากฝ่ายชาย ต้องบอกเลยค่ะว่าเซอร์ไพรส์แฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก ล่าสุดสาวแมทภีรนีย์ได้ออกมาเปิดใจถึงนาทีถูกขอแต่งงานในรายการแฉทางช่องทาง GMM 25 โดยเธอเปิดใจว่าใกล้ถึงวันแต่งงานแล้วยังงงๆอยู่เลย เพราะเธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาขอแต่งงาน และเธอไม่รู้ว่าจะดีพอสำหรับใคร ต้องบอกว่าเป็นการเล่าเรื่องที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงๆค่ะ ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงด้วยอีกครั้งนะคะ